โครงการคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา สร้างโอกาสทางการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนขยายโอกาส ขนาดเล็ก ปัจจุบันโรงเรียนบ้านท่าลี่ ตำบลบ้านหยวก อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต 4 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 161 คน โรงเรียนห่างไกลตัวเมืองอุดรธานี โรงเรียนมีคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนการสอนไม่เพียงพอกับจำนวนนักเรียน และส่วนใหญ่อยู่ในสภาพเก่า ชำรุด ไม่รองรับการใช้งานในปัจจุบัน ดังนั้น โรงเรียนบ้านท่าลี่จึงมีแนวคิดที่จะจัดหาคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ และมีทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์ อันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการยกระดับและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียน จึงนำมาซึ่งการบริจาคเพื่อการศึกษา โครงการคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา สร้างโอกาสทางการเรียนรู้ให้นักเรียนโรงเรียนขยายโอกาส ขนาดเล็ก วัตถุประสงค์ 1 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะและโอกาสใช้คอมพิวเตอร์ในการเข้าถึงแหล่งข้อมูล ข่าวสาร สาระความรู้ต่างๆ ผ่านอุปกรณ์ ICT 2 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ 3 เพื่อส่งเสริมให้ครูผู้สอนสามารถจัดกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่นำไปสู่คุณลักษณะของเด็กไทยในศตวรรษที่ 21 กลุ่มเป้าหมาย 1 นักเรียนประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 23 คน รายละเอียดโครงการ โครงการคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา สร้างโอกาสทางการเรียนรู้ ของนักเรียนโรงเรียนขยายโอกาส ขนาดเล็ก เป็นโครงการจัดซื้อคอมพิวเตอร์พร้อมชุดอุปกรณ์เพื่อนำมาใช้ประกอบการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป้าหมาย 1 เครื่องต่อ 1 คน รวมจำนวน 23 เครื่อง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างเท่าทันและมีคุณภาพ และเกิดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาทั้งด้านทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพไปพร้อมกัน